ครับพี่น้อง ก็ขอสวัสดี เป็นครั้งที่สองนะครับเนาะหลังจากฉีดพ่นมันไปแล้ว มื้อนี้ก็สิได้มาถ่าย ทำ มันแขกดำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นงามส่ำใด นะครับนี่ นี่ก็คือพันธุ์แขกดำเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับนี่ ที่ปลูก มันนาเนาะครับ ลุงทองก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ เนาะครับพันธุ์แขกดำ กับปลูกลงมันนา ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีหัวให้บ่เนาะ นี่เพิ่นก็มีเพียแป้งครับผม ลุงทองก็ได้เอาน้ำหมักนี่ละกับน้ำส้มควันไม้มาสีดใส่ เพิ่นอยู่เหงาเนาะครับเนาะ เพิ่นเริ่มสิขึ้นแล้วนี่พี่น้อง นี่อยู่ใต้กล่องของลุงทอง นี่เพิ่นเพิ่นเริ่มขึ้นแล้ว เนาะครับเนาะ ก็เพิ่งสีด ไอ้แล้วนึงนี่พี่น้อง <laughs> นะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม มันสำปะหลังบ่ได้ใส่ปุ๋ย เนาะครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ต้นเพิ่นก็สีสูงประมาณเม็ดหนึ่งพี่น้องนี่ นะครับจักสิมีหัวบ่ กะรอรอรอเบิ่งอีกก่อนมื้อนี้ลุงทองคือสิบ่ได้โกยมันให้เบิ่ง <laughs> นะครับเนาะ คือสิบ่ได้โกยให้เบิ่ง นะครับผม กะ พบปะกันสำนิกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้า นะครับเออพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ เห็ดน้ำมัก ใส่เนาะครับเนาะ เป็นการลดต้นทุนนี่ลุงทองบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้ นะครับนี่ เคมีก็บ่ได้ใส่แต่ก็ต้องใจเย็นแน่น้อยนึง แต่ก็งามได้ผลผลิตสูงต้นทุนต่ำ นะครับเนาะนี่ เบิ่งนะครับผม ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนาะก็ถือว่าผ่านอยู่ขนาดแรงเนาะแต่แม้นว่ามีความชื้นดีกว่านี้ผมว่ามันผมสี งามแน่อยู่ นะครับอ่ะก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ จากลุงทองเกษตรอินทรีย์ ก็ขอ สวัสดีครับผม